ก็กราบสวัสดีแฟนๆ Brawl Stars ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น brawler ที่มีชื่อว่าแม็กนั่นเองนะ ก็แน่นอนว่าเราจะมารีวิว skin ของแม็กนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวซื้อกันแบบสดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะ cony แม็กนะ อ่ะซื้อกันเลยดีกว่า ไป ซื้อ นี่ โอ้โหโคตรสวย หัวมันใหญ่ๆยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> skin brown friens เหรอ ใช่ป่ะ อ่ะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่า ได้อยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวผมไปหาด่านเล่นก่อนแล้วกันนะ ด่านที่ผมจะไปเนี่ยขอเป็นนี่แล้วกันนะ เขาด่านลีกขับอ่ะเล่นคนเดียว ไม่มีเพื่อนเล่น โอเค โอ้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  ได้อยู่นะถ้าเดินมันก็เจ๋งอยู่นะคุณผู้ชม เอาดิ ซื้อโอ้โห ซื้อโอ้โหลงหมดซื้อโอ้โห ได้อยู่นะ เล่นสนุกด้วย แม็กเป็นตัวที่ยิงรัวอยู่แล้วนะบอกเลยว่าโอ้โห ได้ skin ใหม่มาเนี่ยเล่นมันๆเลย นี่ไง ปืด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  ปืด ปืด เดินมานี่เดินมานี่ ปืดปืดปืดโอ้โอ้โอ้กูตาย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 โอ้ อ้าวล่วง <laughs> มาดินี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห นี่เดียว มันจะตายแล้ว หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง อีก โอ้โห อืมอืม อืมอืม อืม อืม อืมชนะแบบชิวๆว่ะ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันเลยดีกว่า เออ เออ อืม เออเอาดิ ทำไมยังตีกูถึงอีกเหรอเฮ้ยโอ้โห โอ้โหล่วงกันหมดเลยว่ะ โอเค มา ซื้อโอ้ซื้อเข้าไปล่วงไปเลย นี่ไง นี่ไง เออ ตายว่ะ <laughs> สวย โอเคก็มาต่อกันเลยดีกว่า โอ้โหเล่นโคตรสนุกกับตัวเนี้ย ล่วงเลย เวลาตายมีเสียงตริ้งเนี่ยนะ เสียงเหมือนตบมุกอะ <laughs> มาดิ อ๋อ ตายไป ตายไป ชนะครับผมโอ้โหโดนเลย <laughs> เออ โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะ เล่นสนุกด้วยนะแม็กอะแถมมี skin แล้วโอ้โห ผิวจะจัดเลยนะ ถ้าเดินเนี่ยมันได้อยู่นะ ผมชอบมากเลย 99 อัญมณีนั่นเองนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้เราก็แค่นี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับผมไป